กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผ่านไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ดิฉันแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ตอนเช้านี้นะคะที่ผ่านมาก็มีท่านสมาชิกนะคะได้อภิปรายที่บอกว่าเข้าใจว่าตัวเองเป็นจอมยุทธนะคะก็กำลังสำคัญผิดในเรื่องของข้อเท็จจริงค่ะการใช้สำนวนโวหารต่างๆเพื่อให้ประชาชน เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะแล้วก็เอาเรื่องภาษีที่มันเป็นคนละหมวดกันเอามาอธิบายให้คนเกิดความสับสนค่ะ ดิฉันก็ยังขอยืนยันนะคะทางการปฏิบัติแล้วก็เจตนาที่ได้ดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาถูกต้องตามกระบวนการตามข้อกฎหมายทุกอย่างนะคะ การที่จะกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีคนนี้นะคะ หนีภาษี นะคะไม่ได้เป็นความจริงเลย แล้วก็ จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามค่ะเพราะว่าถึงแม้ดิฉันจะอายุน้อยกว่าท่านนะคะแต่ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันก็เสียภาษีให้รัฐมากกว่าท่านแน่นอนค่ะ <coughs> ในเรื่องของบัญชีทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินนะคะก็ขอจะให้ชี้แจงให้เข้าใจตรงกันแบบนี้ค่ะ การแสดงบัญชีทรัพย์สินนะคะแล้วก็หนี้สินต่อปปช.นะคะนับตั้งแต่วันที่ดิฉันดำรงตำแหน่งนะคะซึ่งก็ได้ยื่นต่อปปช.ครบถ้วน นะคะตามขั้นตอนทุกอย่างซึ่งในขณะนี้นะคะก็มีการยื่นคำร้องเรื่องของการตรวจสอบความถูกต้องนะคะแล้วก็เรื่องทุกอย่างที่ถูกฟ้องไปหรืออะไรไปที่มีการยื่นกันเนี่ยก็ยังอยู่ในกระบวนการของปปช.นะคะที่จะตรวจสอบตามขั้นตอนนะคะซึ่งดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ เต็มใจนะคะที่จะแสดงข้อมูลหลักฐานทุกอย่างที่ทางปปช.ขอมานะคะก็ให้ความร่วมมือค่ะทุกประการจนกว่าจะได้ข้อสรุปจากปปช.นะคะ ส่วนเรื่องของธุรกรรมก่อนการดำรงตำแหน่งนะคะซึ่งท่านสมาชิกนะคะได้อภิปรายว่าต้องพูดกันชัดๆก่อนเลยว่า ทรัพย์สินกิจการของครอบครัวนะคะแล้วก็ ทรัพย์สินหนี้สินกิจการทั้งหมดที่ของดิฉันเองแล้วก็ของครอบครัวด้วยนะคะ มีการที่ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะคะ มาตั้งแต่การปฏิวัติรัฐประหารนะคะ19 กันยายน 2549 นะคะเข้มข้นมาตลอดนะคะแล้วก็ ไม่เคยมีตอนไหนไม่เข้มข้นเลยนะคะทุกบัญชี ทุกธุรกรรมนะคะอยู่ในสายตาอยู่ใน ที่เปิดเผยแล้วก็โปร่งใส นะคะมานานมากแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะดิฉันก็ขอยืนยันนะคะว่า ที่โดนตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยทรัพย์สินทุกอย่างก็คือถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะที่ดินทุกแปลงทุกตารางวาที่ดิฉันและครอบครัวมีเนี่ยก็คือออกโฉนดโดยรัฐทั้งหมดนะคะไม่มีการซื้อ ที่ดินที่ไม่มีโฉนดนะคะ การทำธุรกรรมในเรื่องของหุ้นนะคะที่ท่านสมาชิกพูดถึงนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2559 นะคะก่อนที่จะเข้าสู่การเมืองหลายปีค่ะคือก็จะมีความ ตั้งใจในการปรับโครงสร้างของการถือหุ้นบริษัทนะคะโดยการซื้อขายผ่านตั๋วสัญญาใช้เงินหรือที่เรียกสั้นๆกันว่า PN นะคะหรือว่า promissory note นะคะอันนี้ก็คือเป็นชื่อที่ย่อเรียกกันว่า PN เนี่ยนะคะ ก็เป็นหนังสือที่เป็นให้คำมั่นสัญญาระหว่าง ว่าจะใช้เงินนะคะจำนวนหนึ่งให้กับอีกบุคคลหนึ่งตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ นะคะซึ่งหนังสือดังกล่าวเนี่ยดิฉันได้ติดอากรสแตมป์ตามกฎหมายเรียบร้อยนะคะซึ่งการซื้อขายแบบนี้นะคะบางรายการก็ไม่มีการเสียภาษีนะคะเนื่องจากว่ายังไม่มีการชำระเงินก็เลยยังไม่ทราบจำนวนแล้วก็ยังเสียภาษีไม่ได้ นะคะ ซึ่งการ ซื้อขายแบบนี้เนี่ยมันก็จึงเป็นภาระหนี้สินนะคะระหว่างดิฉันผู้เป็นผู้ซื้อแล้วก็ ครอบครัวนะคะผู้เป็นผู้ขายจริงก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะไม่ได้มีพฤติกรรมอำพรางใดๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะเกิดการซื้อขายหรือการอะไรต่างๆเนี่ยยอดหนี้ต่างๆที่เห็นเนี่ยก็ยังต้องแสดงชัดเจนอยู่ในบัญชีอยู่แล้วซึ่งก็ได้ยื่นปปช.ไปหมดแล้วก็ตรวจสอบได้ ทุกอย่างอีกเช่นกันนะคะ วิธีการเหล่านี้เนี่ยที่เล่าให้ฟังในเรื่องของ PN เนี่ยค่ะมันก็หรือการปรับโครงสร้างต่างๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ นะคะเป็นเรื่องที่ทำกันมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะท่านลองถามสมาชิกในฝ่ายค้านในพรรคท่านเองก็ได้ว่ามีใครทำธุรกิจอะไรประมาณนี้ไหมนะคะแล้วก็มีการได้ทำในเรื่องของ ตั๋วสัญญาใช้หนี้แบบนี้บ้างไหมนะคะลองถามดูแต่ว่าถ้ามีเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเพราะบอกแล้วว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็ที่ท่านสมาชิกอ้างว่าเรื่องนี้จะกลายเป็น อะไรนะคะใช้คำว่าเป็นแหล่งทุจริต นะคะ ข้าราชการผู้ใหญ่จะออกตั๋วสัญญาใช้เงินขบวนการค้ายาเสพติด จะออกตั๋วให้กันนะคะดิฉันว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่จินตนาการมากไปสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่า นี่ก็ไม่เล็กน้อยแต่จินตนาการเยอะเหมือนกันนะคะการออกตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะจะทำกับธุรกรรมที่ถูกกฎหมายนะคะดำเนินการได้โดยเปิดเผยฝ่ายผู้ซื้อเองแล้วก็ฝ่ายผู้ขายรับภาระหนี้สินระหว่างกันนะคะไม่มีการกระทำนอกกฎหมายใดๆนะคะ เพราะว่าการทำนอกกฎหมายที่ไหนเนี่ยออกหลักฐานเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินที่ระบุที่มาของเงินไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้นะคะ การเลือกใช้วิธีออกตั๋วสัญญาใช้เงินแทนการรับให้เนี่ยเพราะนี่เป็นการดำเนินการธุรกิจอย่างเปิดเผยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอันนี้ มันไม่สามารถแอบทำได้ค่ะ มันต้องเป็นการที่ถูกกฎหมายนะคะแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ล้วนแต่เป็นผู้ที่ต้อง บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การ ปรับโครงสร้างหุ้นนะคะจำเป็นต้องใช้การซื้อขายแต่ณเวลา นั้นนะคะดิฉันไม่ได้มีความพร้อม ที่จะชำระค่าหุ้นด้วยเงินสด นะคะณเวลาตอนที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็คือไม่พร้อมที่จะชำระด้วยเงินสดนะคะจึงทำตั๋วสัญญาใช้หนี้ นะคะแทน ซึ่งได้แสดงไว้ในบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกันในครอบครัวอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ค่ะจะมีการมีแผนวางแผนที่จะชำระ แล้วด้วยนะคะซึ่งรอบแรกก็จะเกิดขึ้นในภายปีหน้าอันนี้ก็เป็นภายในปีหน้านี้นะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ ดิฉันแล้วก็ครอบครัวก็ตกลงกันนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็ พอแน่นอนว่าเมื่อเกิดการซื้อขายเกิดขึ้นแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะปรากฏนะคะหลักฐานก็จะปรากฏในบัญชีทรัพย์สินของดิฉันแน่นอนซึ่ง เหมือนเดิมค่ะปปช.ก็ตรวจสอบได้อีกเช่นกันนะคะก็โปร่งใส นะคะ แล้วก็พอมีการซื้อขายมีการต้องจ่ายภาษีเกิดขึ้นเนี่ยยังไงเราก็หลบการจ่ายภาษีไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ค่ะเรื่องหุ้นก็ประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของที่ดินอัลไพน์นะคะเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลานานมากๆแล้วนะคะตอนบริษัทครอบครัวของดิฉัน ซื้อ ที่ดินแปลงนี้นะคะดิฉันเมื่อกี้ลองไปดูปีมาแล้วเนี่ยอายุประมาณ11ขวบนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นกรรมการบริษัทนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็การซื้อที่ดินทุกแปลงของครอบครัวนะคะไม่เคยซื้อที่ดินที่ไม่มีการออกโฉนดโดยหน่วยงานรัฐ นะคะเพราะว่าจริงๆก็ เราก็ต้องทราบอยู่แล้วค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้วมันก็ต้องทำนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เมื่อมีคดีความนะคะและขั้นตอนที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามกระบวนการทุกอย่างค่ะจนดิฉันมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ไม่มีการไปแทรกแซงใดๆแล้วก็ไม่เคยไปสั่งหน่วยงานไหนนะคะว่าให้ แทรกแซงหรือให้ทำเรื่องนี้ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเพราะว่า มันทำไม่ได้หรอกค่ะอาจจะคิดว่าท่านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในกระบวนการทำงานที่แท้จริงนะคะก็อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องนี้แต่มันแทรกแซงแบบนั้นไม่ได้ค่ะก็ดิฉันอาจจะ อาจจะต้องอธิบายในอนาคตเพิ่มเติมค่ะดิฉันขอรับเรื่องนี้ไว้อธิบายให้ทุกคนเข้าใจเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะ แต่ว่าในเรื่องนี้นะคะมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะขออนุญาต มอบให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ชี้แจงในเรื่องนี้เพิ่มเติมในรายละเอียดนะคะก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการหมดเลยค่ะ แล้วในส่วนของ เขากระโดงนะคะ เป็นกรณีพิพาทนะคะระหว่างกรมที่ดิน การรถไฟแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะดิฉันเองในฐานะของนายกรัฐมนตรีนะคะจะกำชับเรื่องนี้อย่างดีให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วที่แน่ๆก็คือว่าทุกขั้นตอนจะต้องถูกดำเนินอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ตามกระบวนการนะคะขอให้มั่นใจว่าดิฉันทำเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆที่ต้องผ่านเข้ากระบวนการก็เข้ากระบวนการตามระบบตามระเบียบจริงๆนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็จะเกิดความวุ่นวายต่างๆตามมานะคะแล้วก็ไม่อยากให้ ใช้เรื่องเซนซิทีฟเหล่านี้นะคะพูดจาให้เกิดความสับสนนะคะหรือเกิดความแตกแยกในสังคมนะคะเพราะว่าจริงแล้วเราก็เป็นคนรุ่นใหม่นะคะเราก็ น่าจะพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็เมื่อ ใครผลงานใดๆที่เป็นประโยชน์แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนก็ควรจะ ชื่นชมบ้างนะคะก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยเพราะอย่างน้อยเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะมั่นใจว่าทุกๆคนก็หวังดีกับประเทศไทยเช่นกันเพราะฉะนั้นการพูดเพื่อให้คนเกิดความเกลียดชังหรือความแตกแยกดิฉันคิดว่า เราผู้มีวุฒิภาวะไม่ควรทำค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านวิโรจน์
ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงตามข้อบังคับข้อที่71สักนิดหนึ่งครับ ท่านนายกจะเสียภาษีมากกว่าใคร นั่นเป็นหน้าที่ของท่านนายกอยู่แล้ว ผมมั่นใจครับว่าคนไทยเนี่ย60 ล้านคนเนี่ยหรือมากกว่านั้นเสียภาษีน้อยกว่าท่านนายก